ครับสวัสดีครับ พบกับผมนะครับต้นวัตถุมงคลและเครื่องรางนะครับก็ วันนี้มีเหรียญมาอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เป็นเหรียญพิธี ไหว้ครูนะครับ ก็ นำมาวันนี้ครับก็นำมาเพื่อศึกษานะครับ ดูเหรียญนะครับเป็นเหรียญลักษณะที่ผมชอบนะครับคือเป็นเหรียญ ใบเสมานะครับ สวยนะครับผมชอบก็เลยนำมาศึกษานะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ เป็นเหรียญพิธีไหว้ครูนะครับ วันที่สิบกยสองห้าหนึ่งสามนะครับ ก็ ไม่รู้ว่า เป็นเหรียญ วัดไหนจะสร้างขึ้นนะครับก็เป็นเหรียญพี่ชายให้มานะครับ หรือว่าเป็นสำนักไหนสร้างขึ้นครับ ถ้าใครรู้ก็บอกผมด้วยนะครับ นะครับสวยนะ นะครับก็ นะครับ ก็ ชอบเหรียญนะครับเหรียญทรงนี้มากเลย นะครับเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวใช้กล้องส่องดูนิดนึงครับ ครับเศียรพ่อแก่นะครับสวยนะครับ ก็ผมเริ่มที่จะศึกษาเรื่องเหรียญแล้วนะครับ สวยนะครับ ดูตัวหนังสือนะครับ ครับผมอาจจะมีเสียงแทรกนิดนึงนะครับ มีเด็กอยู่ข้างนอกเนาะ นะครับคมชัดนะครับดูครับ ยังไงก็ใครดูคลิปนี้ก็ ติชมผมได้นะครับ สวยนะครับ มาดูด้านหลังนะครับผม จะมาดูด้านหลัง สวยนะครับเรามาดูตรงที่ เขาแนะนำกันมาครับคือตรงที่เขาเจาะรูนะครับใส่ห่วงนะครับดูครับ เป็นยังไงครับ โอเคไหม สวยนะ ดูเนื้อเหรียญด้วยนะครับดูเนื้อเหรียญด้วย ก็เริ่มการศึกษานะครับ เริ่มที่จะศึกษาเหรียญแล้ว ทีนี้ผมจะลองลองใช้กล้องมือถือดูชัดๆนะครับ อ่าซูมเต็มเลยนะครับดู กล้องโฟกัสแล้วเนาะ ปึ๊บ นะครับ แล้วก็สำหรับ อี พี นี้ก็มีแค่นี้นะครับไม่ได้มีอะไรมากมายนะ นะครับแค่ นำอีกเหรียญหนึ่งเหรียญนะครับ มาดูนะครับมาศึกษา <laughs> ก็รอนะครับเดี๋ยวมีมานะครับ อี พี หน้านะครับเดี๋ยวมีภาพใหม่เข้ามานะครับก็ดูดูก่อนนะครับว่า จะเป็นหลวงพ่ออะไรนะครับก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ